สวัสดีทุกคนนะครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้อยู่กับรถสวยๆ TOYOTA REVO Cab Priner ยกสูงครับเป็นแต่งสไตล์ ROGUE นะครับซึ่งเป็นสไตล์ออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวมาดูว่างานเขาแต่งแล้วสวยมากแค่ไหนนะครับคันนี้ผมแต่งฟรีทั้งคันนะครับย้ำแต่งฟรีทั้งคันนะครับมาดูงานนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นเดิมโรงงานนะเส้นกระจังหน้าเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับยกงานเดิมออกใส่งานใหม่เข้าไปเป็นสไตล์ ROGUE ออสเตรเลียนะครับไฟ LED สีส้มครับติด4ดวงครับตัวอักษรโลโก้โตโยต้าเป็นตัวสีเทาอันนี้ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับชายด้านล่างก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับแผ่นกันกระแทกด้านใต้นี้ครับติดเจ้าตัวสีเทาเข้าไปนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการสีแดงก็ได้นะครับหรือจะเอาสีเทาเงินแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของระบบ safety ตัวนี้ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันนะครับก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับชิ้นงานมีการเปลี่ยนนะครับทำให้ body รถมีใหญ่มากมากขึ้นนะครับก็คือตัวนี้ฮะซุ้มล้อมีการเปลี่ยนนะครับเป็นสไตล์ ROGUE นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วพร้อมยางนะครับ 27565 R18 นะครับอันนี้จากศูนย์บริการของเราครับเป็นยางแบบราด้าด้วยเป็นยางดอกใหญ่สไตล์ออฟโรดนะครับ ชุดช่วงล่างด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนนะครับใส่ปีกนกยงเข้าไปนะครับทำให้รถเนี่ยขับสนุกมากขึ้นแล้วก็กระบอกโช้คเป็น Profender นะครับทำให้รถนุ่มหนึบและขับสนุกมากขึ้นด้วยนะครับข้างหน้าเรามีการยกให้รถมีความสูงมากขึ้น3นิ้วนะครับด้านหลังยกขึ้น2นิ้วนะครับ การตกแต่งด้านข้างตรงนี้นะครับแผงกันสาดติดให้ฟิล์มติดให้นะครับตัวอักษรรอบคันรถนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ มือจับนะครับแบบเดิมนะครับสีดำ บันไดข้างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการอัปเกรดครับเป็นบันไดข้างของโตโยต้าแท้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ sport bar ฮะ roll bar ทรงปืนนะตัวนี้ก็ติดตั้งให้เป็น roll bar เหล็กใช้งานได้นานและทนทานมากๆนะครับ โป่งล้อด้านหลังเปลี่ยนเหมือนกันนะครับให้เข้าตัวด้านหน้านะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้วพร้อมยางราด้านะครับนี่ก็สวยมากๆด้วยครับ ตรงมุมนี้นะครับมีการติดตั้งเจ้าตัวสติ๊กเกอร์ ROGUE เข้าไปนะครับเป็นสไตล์ออสเตรเลียครับสวยมากขึ้นด้วยนะครับมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะครับด้านหลังไฟท้ายนะครับเป็น LED เลข 3 นะครับทั้ง2โคมซ้ายและขวานะครับแต่ว่ามีการอัปเกรดตัวหนังสือนะครับเป็นสีดำเงานะครับทั้งคำว่า Hilux Hilux REVO แล้วก็ตัว Toyota นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ กันชนท้ายนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับซึ่งมีความแข็งแรงและใช้งานได้จริงนะฮะแต่ว่ามีการอัปเกรดตัวไฟถอยแบบสปอตไลท์ให้เป็น LED นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยจะมีแสงสว่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้เราขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ เอามาดูการอัปเกรดช่วงล่างด้านหลังนิดนึงนะครับโช้คอัพเป็น Profender กระบอกเหลืองนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยมีการยกความสูงรถมากขึ้นอีก2นิ้วนะครับทำให้รถมีความสูงสปอร์ตแล้วก็ใหญ่มากขึ้นนะครับ โดยรวมรถคันนี้ออกแบบค่อนข้างสวยแล้วมีการแต่งครบจบที่ศูนย์ของเรานะครับ พร้อมการรับประกันตัวชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีการลงคุ้มครองประกันชั้นหนึ่งจากศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึงนะครับ ว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ สำหรับตัวภายในเองนะครับ มาพร้อมเบาะหนังนะครับ จากโตโยต้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยออกแบบให้โอบกระชับสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับเบาะฝั่งผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นเรื่องของ มัลติฟังชันนะครับ มาพร้อมกับการหุ้มหนังออกแบบค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay เป็นหน้าจอ Touch Screen นะครับ ก็สามารถสัมผัสได้นะครับ มาพร้อมเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีดแบบนี้ แล้วก็จะตัวโหมดการขับขี่อัจฉริยะนะฮะ Eco Mode เน้นประหยัดน้ำมัน แล้วก็ Power Mode ครับ เน้นอัตราเร่งที่แรงและดีมากขึ้น Cool Box อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นงานศูนย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจให้ผมแต่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นออปชันที่แต่งฟรีทั้งคันนะครับ ติดต่อเซลล์เสน่ห์โตโยต้าได้เลยครับ ในเรื่องของชุดแต่ง ROGUE นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ดีมากครับ ซึ่งเรามีราคาเริ่มต้นที่ 700,000 กว่าบาทครับเป็นเรื่องของแคปยกสูงนะครับตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่ว่าแต่งแบบนี้ก็เหมือนท็อปเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อเสน่ห์โตโยต้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้ 0807989003 รอดูแลทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ